สวัสดีครับ ทำไปเรื่อย ช่องรายการแนะนำเมนูอาหารนะครับ วันนี้เมนูแนะนำอาหารของเรา ผมขอเรียกว่า สองเกลอผัดเม็ดมะม่วงครับ เชิญรับชมมาเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ ผมเตรียมไว้บ้างเลยครับ ผมจะใช้หมูสามชั้นหนึ่งส่วนแล้วก็คอหมู แล้วก็เอ็นไก่นะครับ เนื้อไก่ เดี๋ยวส่วนคอหมูผมจะหั่นเป็นเต๋ากับหมูสามชั้น จะได้คล้ายๆกันหมดนะครับ หั่นเป็นเต๋าพอคำเล็กๆ เพราะ อย่างคอหมูที่ร้านผมก็จะจะหั่นเป็นเส้นๆไว้อย่างนี้แหละครับ เวลาทอดแดดเดียว หรือทำกับข้าวอะไรก็ ใช้ได้เลย แต่สำหรับ ผัดเม็ดมะม่วงผมก็ ขอหั่นเป็นเต๋าไว้ มันจะได้เข้ากับเอ็นไก่ ทีนึง หมูสามชั้นก็เหมือนกันครับ เวลาทอดแล้วมันจะได้ สุกพร้อมๆกัน อย่างเนื้อไก่นี่มันมันบางอยู่แล้ว ครับ ผัก ผมจะใช้แค่พริก พริกหยวกไทยเรานี่แหละครับ ถ้าใครมีพริกสามสีก็ ใช้ได้ แต่ที่ร้านมีเฉพาะพริกหยวกไทย อันนี้เตรียมเครื่องก่อนนะครับ ก็จะมีแค่พริกกับหอมใหญ่ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง ถ้าใครมีพริกสามสีนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็สีก็จะสวยขึ้น นี่เสร็จเฉพาะชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรุงน้ำซอสเลย เดี๋ยวมาปรุงน้ำซอสกันเลยนะครับ น้ำพริกเผาหนึ่งช้อน ก็ ชูรสครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ อันนี้ซอสภูเขา อันนี้น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอยสักหน่อย มีน้ำมันงา ส่วนนี้เป็นซอสผัดไทยที่ร้าน ผมว่ามันได้หวานได้อะไรครบ พอผมผสมซอส ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศ ผมก็จะใช้ซอสผัดไทยเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ซอสพริกช้อนหนึ่ง ซอสมะเขือเทศช้อนหนึ่งก็น้ำตาลสอง ส่วนผมไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่าซอสผัดไทยผมหวานอยู่แล้ว ก็จะเหลือน้ำซุปอีกสักช้อน นี่น้ำซุปช้อนหนึ่งนะครับ เนี่ย ก็จะตีน้ำไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวเวลาผัดทอดเสร็จผัดแล้วก็ใช้น้ำนี้ลงไปผัดก็จะได้เลยครับ รสชาติอยู่ครบแล้ว แล้วก็ชุดนี้นะครับ อ๋อยังมี เดี๋ยวมีเม็ดมะม่วง นี่ผัดชุดเม็ดมะม่วงก็จะเป็นต้นหอม ต้นหอมหั่นเป็นท่อน แล้วเราก็พริกทอดนิดหน่อย ครับเดี๋ยวเราก็จะเอาทั้งหมดนี้มาคลุกแป้งรวมกันไปเลยทอดทอดรวมกันไปเลยนะครับ ก็ หมูสามชั้น คอหมู แล้วก็เอ็นไก่ แล้วก็เนื้อไก่ โรยด้วยแป้งกรอบครับ เดี๋ยวแล้วเราก็เอาไปทอด จะหยอดไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวน้ำมันก็จะร้อน น้ำจิ้มน่าจะพอครับพอพอ โดยไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว ส่วนผักก็ จะไม่ใช้เยอะเพราะเราเดี๋ยวเราจะราดข้าว เฉพาะ เนื้อที่ทอดก็เยอะอยู่แล้วครับ อันนี้ลองดูนะครับมาลองมาทำดูอยากลองทำมานานแล้วว่าถ้าทำเยอะๆราดข้าว มันจะเป็นยังไง โอเคน่าจะได้แล้วครับ ผมก็อันนี้ทอดไปด้วยเลยก็จะได้สุก มันก็จะได้สุกไปพร้อมกันเวลาผัดก็จะได้ไม่คนเยอะ สีพอได้ครับ แห้งกำลังดี ใช้ได้ครับ สีสันสวย ก็โอเคแล้วครับ อืม พอดีทุกอย่างครับ เค็มหวาน ลองทำทานกันดูนะครับ